มันอยู่เด้อ
ได้แล้วบ่
ใช่ละ
อ่าเริ่มเลยบ่
ครูบาตัวใหญ่เนาะ พระน้องชายจะไม่ไหวแล้ว เท้ามันบวม
ขึ้นรถบ่
ไม่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้นยาก
ฮะ
เป็นแหล่ไล่ของอาจารย์
เมื่อกี้นี่เหรอ
ตั้งหลายวันมาแล้วค่ะหนุ่ยหนุ่ยติดตามอยู่
เนี่ยแล้ว
ถึงก็เลย
แล้วรู้ได้ไงว่าอยู่นี่
ก็ก็หนุ่ยแหล่ไล่มาตลอดอาจารย์ว่าแวะข้างทาง
อ่า
ถึงหนุ่ยก็เลย แลมาเรื่อยๆ
อ่า
หนุ่ยดีใจสั้นที่ไหนทำไม่ถูก
อ่า
โอ้
โยมก็ปิติมากๆเลยที่ได้พบพระอาจารย์ ดูดูหน้าตา
หนุ่ยตั้งใจไว้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของหนุ่ย จะได้มา ใส่บาตรกับพระธุดงค์
อืม ได้ใส่สมใจแล้วเนาะ
น่าสงสารจังเลยลูกลูกป้า
ไม่เป็นไรอดเอาคุณแม่อดทนเอา
เจ้าค่ะ
สาธุคุณรักษาละมันนี้
พอนะ อ่าใส่ใส่ใส่ อ่ารับพร อาภิตาคาตาสีเลสเนจัง อ่าปัจจัยนี้พระอาจารย์คืนให้นะพระอาจารย์ไม่รับแล้ว พระอาจารย์มาเดินธุดงค์รองเท้าไม่ใส่ปัจจัยไม่รับอ่าเอาขึ้นไปไหนก็ได้อ่า วันนี้พระอาจารย์ก็เดินตามถนนมาเรื่อยๆนี่ก็แวะสันข้าวที่ สวนของโยม โยมก็มาใส่บาตรให้ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่สามของการเดินแล้วโยม ซึ่งอุปสรรคของการเดินนั้นก็ไม่มีอะไรมากโยม มีแค่รถ แล้วก็ปวดเท้า ปวดเท้าก็พอเดินไหว แล้วก็จะยากลำบากขนาดไหนก็ต้องสู้โยม ขนาดโยมโยมที่ ตามพระอาจารย์มาตลอดตลอด หลายคนก็บอกว่าพระอาจารย์เดี๋ยวโยมจะไปใส่บาตร หลายคนก็มาใส่บาตร แล้วก็หลายคนก็มาอุปถากก็อนุโมทนาบุญนะ อันนี้ก็วันนี้ก็ได้ สันง่ายๆนะโยมนะได้สันแล้วนะที่แรกตอนเช้านึกว่าจะไม่มีใครใส่บาตร เพราะว่ามันไม่มีบ้านคนเลยโยมอืม มันไม่มีบ้านคนเดินมา จน จนว่าจะเก้าโมงแล้วแปดเก้าโมงแล้วถึงค่อยมีคนใส่แต่ก็อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกคนทุกท่านนะที่ได้ใส่บาตรพระอาจารย์เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างโยมพระอาจารย์ขอฝากเป็นธรรมะข้อหนึ่ง อะไรก็แล้วแต่ที่มันเยอะๆมันจะไม่สำคัญ อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่มีที่มันมีน้อยสิ่งนั้นมันจะสำคัญอุปมาสันใดสันนั้นพระอาจารย์เดินธุดงค์ปฏิบัติธรรมได้โยมโยมใส่บาตรให้คนหนึ่งดีใจ เพราะว่าได้สันข้าวประทังชีวิตแล้ว